ตายแล้ว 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 โอ้ โอ้
ยังไม่ได้เห็นเลย
โอ้
Happy birthday อีกรอบหนึ่ง Happy
birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
to you วงเดียวไม่พอครับสามวงมันไปเลย
โอ้ย
ใส่ค่ะ
ใส่ค่ะ
ไม่นิ้วนางสิ นิ้วไหนอะ
นิ้วกลางอ่ะ
ใส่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 
ได้ว่ะ
พอดี
ดีว่ะ
โอเค โอเค
แต่เรา
ก็หา กันจนเจอ
โอ้โห สวยอยู่สวยอยู่
โชว์ค่ะโชว์ค่ะ
ครับ
โอ้
โอ๋ภัคจีราสุดเซอร์ไพรส์แฟนหนุ่มเบียร์สรณัฐสวมแหวนให้ในวันเกิดโรแมนติกมาก โอ๋ภัคจีราแฮปปี้สุดๆ เบียร์สรณัฐแฟนหนุ่มทำเซอร์ไพรส์สวมแหวนให้วันเกิดบอกปีหน้าจะเป็นนิ้วนาง ต้องบอกเลยว่าวันเกิดปีที่ 47 ของโอ๋ภัคจีราที่แฮปปี้สุดๆไปเลย หลังจากที่กลับมาเป็นแฟนได้ระยะหนึ่ง หัวใจก็กลับมาเป็นสีชมพูหวานแหววอีกครั้ง เพราะมีทนายหนุ่มสุดหล่อเบียร์สรณัฐที่เข้ามาดูแลต้องบอกว่าเป็นคู่รักต่างวัยที่ลงตัวสุดๆ จนหลายคนต่างบอกว่าเป็นคู่รักป้ายแดงที่หวานแซงหลายคู่มากๆ ล่าสุดในงานวันเกิดของโอ๋ภัคจีราที่แฟนๆต่างจัดให้เป็นปาร์ตี้เล็กๆที่อบอุ่น รายล้อมไปด้วยมิตรรักคนสนิทอาทิเมเฟื่องอารมณ์ ฮาน่า เอพรทิพย์ หนิงปณิตา กีตาร์สิริพิษและที่ขาดไม่ได้คือหวานใจ เบียร์สรณัฐที่นอกจากจะอวยพรวันเกิดแล้ว เจ้าตัวยังทำเซอร์ไพรส์ด้วยแหวน3วงเรียงกัน สวมให้วันเกิดอย่างโรแมนติก เพื่อนๆก็ต่างแซวกันยกใหญ่คล้ายซีนขอแต่งงาน ซึ่งเบียร์ได้ประกาศไว้ว่าปีนี้ขอสวมให้นิ้วกลางก่อน ปีหน้าจะจัดด้วยแหวนเพชรที่นิ้วนาง เรียกเสียงกรี๊ดจากทุกคนเลยทีเดียว ขอชื่นชมจริงๆว่าเปิดตัวมาทั้งทีก็ดูหวานอย่างมากเลยทีเดียว นึกว่าจะขอแต่งงานแล้วซะอีก เป็นกำลังใจให้คู่นี้ด้วย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ดูหวานและคลั่งรักกันแบบสุดๆค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนเลยจ้า